สวัสดีค่ะ Cooking with Triple M ค่ะ วันนี้แนะนำอาหารเราพากันไปที่ ทิลบา วาลเลย์ Winery and Ale House นะคะ ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของรัฐ New South Wales ขับรถจากซิดนีย์ไปประมาณ ห้า ชั่วโมงค่ะ ใช้เส้นทาง เอ วัน ซึ่งเป็น Princes Highway แล้วก็เลี้ยวเข้าที่ Old Highway นะคะ เราก็จะมาถึง Tilba Valley Winery ซึ่งมีพื้นที่ สิบ ไร่ ที่เขาทำการปลูกไวน์แล้วก็ผลิตไวน์ที่นี่ค่ะ
Have lunch here. Lovely.
บรรยากาศของร้านสวยมากๆค่ะ รายล้อมไปด้วยป่าแล้วก็ไร่ไวน์นะคะ สถานที่แห่งนี้เหมาะมากสำหรับครอบครัวและคนที่รักสัตว์เลี้ยงค่ะ เพราะเขาอนุญาตให้นำสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้นะคะ ใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปได้ที่ tilba valley dot com dot a u นะคะ เขาจะมีข้อมูลอัปเดตข้อความของ อ่า property แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ซึ่งเป็นการแสดงดนตรีสดนะคะ บรรยากาศในร้านก็ตกแต่งอย่างเรียบง่ายค่ะ มีการโชว์ขวดไวน์ที่เขาทำที่ไร่แห่งนี้นะคะ วันนี้ดูเหมือนว่าคนไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นกลางสัปดาห์ค่ะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนคงจะแน่น ค่ะ
Silver Berry wine. Um,
That is made here?
but maybe that make it. You guys don't make the Rieslings anymore here, or
What was that, sorry?
you make the Rieslings, or this is just.
Used to, yeah, they used to make that off the property. So this is the original vineyard. So they had a fair bit of Riesling in the middle here.
What do I get?
Mum's fave.
What do you get?
They don't fill up. Hey, get out of there, buddy.
You get buddy.
They don't um fill up as quickly.
What do I get? Mom face.
You're yourself's favorite.
<laughs> Okay. And what do daddy?
Or your grandma's favorite.
So they're famous for the rosé here.
What do you get?
So maybe we'll get a bottle we can have tomorrow.
Cheers.
Cheers.
I want
Cheers. And cheers to me. Mom face.
เมนูอาหารกลางวันที่นี่ก็มีแบบง่ายๆค่ะ เป็นเบอร์เกอร์ทั้งแบบเนื้อแล้วก็แบบมังสวิรัตินะคะ fish taco แล้วก็สลัดแบบเอเชีย ทางด้านข้างก็จะมีเมนูพิเศษสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือ Scotch Filet Burger แล้วก็ Chicken Taco ด้วยค่ะ วันนี้เราสั่งเบอร์เกอร์เนื้อหนึ่งที่นะคะ แล้วก็สลัดแบบเอเชียค่ะ แล้วก็ตามด้วย Fish Taco ก็คือทาโก้ปลานะคะ รสชาติของอาหารก็อร่อยพอใช้ได้เลยค่ะ สำหรับ Asian salad ก็มาพร้อมกับน้ำสลัดที่เป็นรสชาติของเอเชียนะคะ คือมีการใส่น้ำมันงาและใส่งาค่ะ ไปชมบรรยากาศรอบๆร้านกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ เพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ